มันก็อยากใหญ่ไว้เด้อ
สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย เพิ่นมีแม่มาหลิ้นนำ สบายดีก่อนลูก เพิ่นสิแง่นแม่มา เพิ่นสิไปกรุงเทพแล้ว
สบายดีจ้ะ ไปเด้อ สบายดีล่
ะ ลงแต่เช้าพู้นมื้อนี้ ตั้งแต่วาสนาตื่นนอนพู้นได้ลงเลย
มาเด้อ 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 ครบแล้วเด้อ มาเด้อ
โห สิพาอันแม่มาบุกเฮือนน่ะ ท้องบ่อนบ่ เพิ่นฮ้ายได้ดุ
ง่ายเด้อ ง่ายเด้อ ไม่ต้องไล่แล้วน่ะ
เชะ
ฮะ
ฮะ ใช่
อ้าวเว้ย
เกิบเป็นหยัง
ขึ้นได้เลย ขึ้นได้ ไป เอ๊ะ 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 เดี๋ยวเพิ่นให้ เดี๋ยวเพิ่นให้ เดี๋ยวไป
นั่งโลด ฉันอยากนั่งก็นั่งโลด ย่านขี้ฝุ่นเด้น่ะ ฝุ่นหลายอะ
ให้ลงให้แล้วออก
อันนี้เราเอาของกันมาปลูกโลด ของน้าเราแพร่ของกันเราเปื่อย บวมน้ำ เอามาแต่เฮือนแม่ตู้ได้ แล้วบ่ให้เอาอยู่ ยังบ่ทันได้เอาขยายไปปลูก
จอดส่งไปที่เลย
ตาจอนคือไปเสียงเด้ กรกเรียเด้ เด้ มึงไงเห็นบ่ได้นะ
อีหมูออกเด้อ อีหมูออกเด้อ อีหมูออกเด้อ
จอนนี่ยังกรกเรียเด้
แม่นพ่อได้เบิ่งเด้
ใช่หมากกะแตบเด้
ไปเบิ่งเด้อ เบิ่งไป ฮะ
ไม่หยัง เอาหยัง ไปไส
บ่
เมืองเฮือนหลังนี้ ไผสิไปไล่ พอดีเพิ่นก็ว่าเป็นโจรแหละ แต่ผู้
ไปเบิ่งไป แตบไป ไปเบิ่งแตบไป
เจ้าสิเอาบ่ เจ้าสิเอาบ่ แม่สิเอาตะกร้ามาใส่ให้นี่
เอาบ่
เอาตะกร้าก่อนเด้อ แม่ไปเอากะต่าก่อน อันน่ะ อยู่ไสแม่มา แม่มีติ ใช้กลมหมากแตบเอา
ไปบ่ได้ ทางนี้ไปบ่ได้ ไป
ไปไล่ <laughs> มันเคยรอดเขาได้ ไปไล่
ไปได้ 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 บ่ ไปได้ ไปได้
มันเคยรอดเขาเด้ ใช่ เฮ็ดคักแล้วจัก
ว่าเจ้าสิเข้าดีได้ไปได้นะ
เจ็บเจือ ล้มนะฮะ ไปสิได้บาดนี่
ไปย่างนะมาครบได้เห็นไหม บ่เปิดได้ บ่แม่นเฮือนเฮาได้นะ
เออ ผู้ไปเปิดเฮือนเฮา ผู้ไป
บ่แม่นเฮือนเฮาได้
สิหน่อยเพิ่นก็บาดโจรนะฮะ
ไป
ไปเฮือนเฮาผู้
ไปลูกไป
<laughs> หูอบไปจักบาดนี่
หูปูเด้อเจ้า
หูเอฟจักนี่ เกลี้ยงแน่ ไปยัง พาแม่มายัง
อุ้ย
ช่องมันคักแท้ กบ
ช่างเจ้าเดี๋ยวเลย
<laughs> เอ้า มึงแน่มาเพิ่นฮ้องตัวใด
ไปยัง
เพิ่นฮ้องตัวใด
ไปไป
ควักมือย่านแมวมา พี่ ประตูทางพี่ได้ พี่ได้เด้อ เฮ้ย มันสิมีอยู่บ่ แม่นห่าวบ่ได้บ่
ไป ไป
ไปยัง บอกแม่มาอยู่ ไปทางไหนเด้อ
ไปทางไหน ไปทางไหนเลย
ไปทางไหน เอาถือดีๆนะกว่าน่ะ เตะถิ่มดอกนะ
งามแท้นี่ บ่ ไปอยู่นี่
ไปเอาเพิ่นก็ให้ได้กระตานี่
ไป
น่ะ อ้างเปิดประตูกระปึ้งอยู่น่ะ
ไป เอาไป แหลกทับน่ะ ไปไป ยานี่ อาไว้เดี๋ยวไปไปไป เอามาแตะ ไปเด้อ ไปเด้อ
มีบ่
อุ้ย มาสิอุ้ย
ย่างย่างน่ะ ปีหน้ากินแกงหน่อไม้อามึงน่ะนี่น่ะ แล้วปลูกหน่อไม้เลย ก็บักคะแล้วเด้อเฮ้ยน่ะ จ่อย โป่งคักช้ำปะ คะแล้วเลย โป่งแล้วเลย
พอดีกินได้
มียัง
เขาฆ่าแล้วเร็ว
เออ เอาแม่ทำตัวอยาก
ตั้งบาทได้ค่ะ
ไป มีนาใส่เอาไหม
เอาก็แล้วนะว่า
ใช่ลูกมึงแตบนะ
เผาไปแล้ว เผาไปแล้ว
มันเห่าแล้ว มันเห่าแล้ว ผู้ตีกระตาใช่ยังดี เอามาเห่ามันไปปลูกลูก หืม มาใส่ลูก ไปใส่ ฮะ เอาไปปลูกสวนฮะ อ่ะ มาใส่กระต่าไปปลูก
ยามนี้กินยามไรเนาะวะ
ปลูกยามนี้ก็กินยามนี้ละ ปลูกยามนี้มันกินยามนี้ จึงจะได้กิน เอาใส่กระต่าแล้ว เอาบ่แม่มาเมื่อใส่สวน มันห่าวแล้วลูก มันเฒ่าแล้ว
เบิดแล้ว
มาขี้ สีดาแล้วก็บ่มียำ
คุณน่ะมีหนักมีหนักบ่สุก
สำคัญใจนี่โอ้ยเที่ยว มา18ลบได้นี่นะ
เอ้ยได้เดินนี่กว้างเติบนี่นะเนาะ
เดิน นั่น เดินเขาแม่มาสู้
อันนี้เห็ดบุญนะบ่
เห็นแล้ว ออกก็ได้ลูกทางหน้าออกก็ได้ ไปมันโมมีปะ มันห่าวไปเลยนะโลกอยู่มันห่างห่าวไปเลย ชึกน้อยมันก็เป็นอีกได้นี่นะเนาะ แหนงมันยังมี
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
แล้วแม่กระต่ายเจ้านี่
ไปเด้อ
ไป
เฮ้ยอุ้ยมันเบิดเลย
มันเบิดอะไรลูก
ไปเด้อไปเด้อ
น่ะแม่มาเมื่อไร ไปเลย
ไปเด้อ
ใช้ อยากได้มากมันโมมี
เราเป็นผักหมากใช่ไหม
ไป
ไปเด้อโนคานะให้เขา
ข้าวหมออ้วนบ่
ขาน้อยได้
ขามาแต่อันเดียวกันน้ำชวนกันเด้
เราบ่หดน้ำมันให้สมหดน้ำแล้วมันขึ้นไปง่ายได้ค่ะ
เนียนละปลูกตาม
มันหดอัน
ฮะ
ปลูกกาขึ้นเดินเพิ่น
เพิ่นยังบ่ทางออกติ เฮ็ดหยังกับของค่าได้นี่นะ เนี่ยคานบ่ได้บอกเราก่อน
เอ้า เนาะนี่เขาคือบ่กินเนาะ
ฮะ จักบ่ได้มีใครกิน
ว่า
กินได้บ่
ได้ ใบมันอันนี้ก็ข้าวหนึ่งกินได้
อันนี้
จำเปรี้ยวอุ้ยนอดมันได้เฮ้ย
ก็ได้บ่เคยกิน
นอดมันนี่ได้ เนี่ยผักลวง
ยอดงามแท้
ยอดผักลวงเลย น่ะเราคือบ่เอาใส่แกงมาใหม่แล้วเมื่อกี้นี่ไปได้ไปเท่าแดดไปแล้วอ้วน
บ่มีผู้กินเด้
โอ้ลูกกู
บ่มีผู้กิน ใช้ยำกระปุ้นแซ่บๆไปเถอะเว้ย
อันนั้นนะ
อันผักอันนี้ละ มื้อตลาดนัดก็สิเอามายำกินเอามึงก่อน นี่ใส่กับผักอันนี้แล้วนี่ โอ้ยลูกค่อย อ้าวบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง <laughs> บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมึงพักอ่ะท้องอยู่โคตรบ่น้ำนี่อ่ะล้างน้ำมาสามารถแม่สิล้างให้มา อ่ะไปล้างไปกับแม่มาไป ไป
หอมได้ละเด้อ
อ่ะล้างไปล้างไปอ่ะยืนยืน ไปยืนแม่สิหดน้ำให้
มาแม่มาแม่
อ่ะยืนแม่สิล้างให้
มามา มามาอ่ะเดมือออกมาลูกเดมือออกมา เอาแม่นเจ้านี่เดมือออกมา นี่คือบ่จะ
น่ะมากระเสกอะมันบ่มีอะไรเถอะ
เอาลูกกู
<laughs>
ลูกกระโหแล้วดีบ่
โดดใส่น้ำบ่
อ่ะพอได้ลูกพอได้อันนี้พอได้ อาตัวโฮดจะได้ดังอาตัวโฮดแล้ว
โหดได้มันตายได้ลูก
ไปไปโฮดได้ไปอาตัวโฮด
ไม่ได้สิเอาน้ำดาวไปปลูกก็
โฮดแล้วโฮดแล้ว
ผักอันนี้ใช้ลาบปลาแซ่บได้เฮ้ยผักอันนี้
หอม
ผักสะระแหน่นี่
ไปหลับป่าดิ
เฮ้ยอ้วนมีผักอีตูเฮ้ย
เออ นี่ใบนี่แล้วกับ ผมมากกะยา
ผักกะเพรา
แล้วปลูกจ่อโพดนี่
อย่าไปเลยลูกอย่าไปเองนะ มาแม่
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
มาแม่มาแม่มันหลังอือมาย่านนะฮะ
ไปเด้อไปเด้อฮอนเดดไปพาไป
อังขมอก <laughs>
เมื่อยบ่
ไปไปลูกไป ไปไปย่างไปหาแม่มาไป บุยปุ๋ยเห็นยังนี่ ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไปไปตีบุยไป ผู้ไปตีข้างนอกไป ไป เอามาลูกเอามา
คุณนะคุณแม่ของเจ้าคุณของเจ้า
<laughs>
อุ้ยเหี่ยบ่ได้อันนี้
จับ <laughs> เก็บ เอาไปปลูกสวนเฮาเด้อลูกเด้อ
เหี่ยบ่ได้
มันกินปีหน้าเด้อ แตบเด้อ
เหี่ยบ่ได้
เย็นเด้ เข้ามาว่าเย็นได้มัน
อ้าว
นะ
ลบมาแล้วลบอีกแล้ว
ร่มหนาวร่มอีกนาว คือบ่เอาลูกกระตานะ ลูกไปใช้นะ <laughs>
หมดใจ
ใช้หมดนะ
หมดไหม
อู้บังมันกัดเด้อ บังมันกัดเจ้าเด้อ อุ้ย
เย็นเด้อ เย็นเด้
เช้าที่หนึ่งมาอันนี้ละจับแจวมาสั่ง เอาไปดิยังลูกนะ ไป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 เอามะม่วงไปเอาม่วงมากินไป ยืมม่วงไป ลูก อย่าลืมอย่าลืมนะ ไป พี่ชวนเขาพี่ ชวนพี่ชวนพี่ พี่ใช่ม่วงพ่อนะ ม่วงไผ่โด เออม่วงพ่อบุญบ่ อย่าเหยียบเคียงไหมลูก ไม่เหยียบเคียง
มาเด้อ มาพี่
ม่วงน้ำดอกไม้
มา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  ก็สวมเลย
อึ๊บอ่ะ
อุ้มก้อนนี้มันสีตุ้มอุ้มก้อนอุ้มก้อนอุ้ม
เอาแม่ผักหอมมาตำเจียวนะ
เอ้ย อุ้ย
ใช่ม่วงนะ
ป้าตายหลอกผักหอมมึงอันนี้คือโบเด็ดมันออก
เด็ดเอาไหม กูมีนะใส่ มึงเวียนสแกงกระดูกหมู แม่ ไป
ไปพักงานพักแบบออก
ผักใส่ จักเลย เงินบ่ผักแหวน
แม่นแหละ
เอารถมีนะใส่น่ะม่วงกับหมักน้อยเท่านี้ละ
เอออย่าไปปิดมัน ไปปิดมันนะวะ
บ้านม่วงไผ่โดกนี่
บ่บุญ
<laughs> พักนี่ได้พักไผ่พักบุญบ่นี่กะ
พักไผพัก
พักไม่จ้อยบ่
หมดดินครบแล้วดูเด้อ ดินครบเด้อ
เออนี่ม่วงบุญบ่นี่นะ เต้นใส่กกม่วงให้มันใหญ่บ่นะ เออเต้นให้หมากมันใหญ่บ่ โอ้งามอยู่เนาะเฮ้ยเนาะกันก็บ่ได้ข่าวชวนแต่เฮิงเนี่ย
เฮ็ดได้ไหม ฮู้ว่าผัดใส่หมูก็แซ่บได้
เออเอาไหม มาผัดกินเด้อ
เออ
เอาตัวมันอ่อนตี้เถ่า
อ่อนอยู่นี่ก่อนนี่นะเต้ยๆ
ตัวมันเถ่าอะบ่เอา
มันทันเถ่ามันหากานั่นจือ มันกินได้อยู่
ยามนั่นชีบงอันนั่นอีก เดี๋ยวสิกลายพันธุ์มันอีก เอาไปให้แม่มาไว้
ใจเด้อ ใจเด้อ เอาไงนอกกล้วยจะขึ้นแล้ววะ
กล้วยตอนนี้เลยขึ้นกับบักถิ่มคือเก่า หนึ่งใส่ปลาเลย
เออ
พักนานเดียวนี่ก็ค้ำคูณอีดีละ พัดคือตัวว่าวอะเนาะ
แซ่บไหน
เมื่อเห็ดกินรสชองเถ่าเจ้านะ
ก็ได้ว่าสองเถ่า
บดทูเถ่าติ
ลูกหลาน มาดูบักโขงยังมัก
เอามาให้แม่มาลูกให้แม่มาเดี๋ยวจึงหาถุงให้เราเด้อ ฮักกับรถจ่อย
ฮะ โอ้ยโดนนะไปไปไปยืนทางหนูเจ้าค่ะ มันสิปักอันนี้เจ้าค่ะ ไป
พักยามนี่เป็นหลอก เฮ้ย อีหยังดอก อยากเมื่อนี่ เอ้าท่านน่ะเมื่อ
เฮ้ยคนเดียว
จะอยากได้อันนี้ กันเคยกินอยู่ในกรุงเทพนะ ตอนอยู่กรุงเทพนะเขาพัดได้
เออแซ่บอยู่นะ
เอ้าอยากถือก็เอาคะแนนอย่าถือถือน้ำมันเด้อ ถือบอลกลางๆอันนี้เด้อ คุณได้จอยเว้ย
ใจเด้อ
บ่ได้เครือแรกแม่จอย
ใจเด้อ ใจเด้อสวยออกตัวเดียวมันเท่ากัน
จอยทีมเนาะตัวใดมัน
มันจะได้เตะมันบ่เตะได้ แล้วก็ว่า
ไม่ยังดอก มะม่วงบ่
เอาก็ยามถึงตาหัน ไปได้อซุไปได้อ ไปได้อไปได้อ
เนี่ยเท่าดอกนี่ใหญ่ยับ
งามเลย
เด็ดเอากัดกล้วยนะห่อรถ ห่อรถ อย่าดิ่นน้ำเด้ออย่าดิ่นน้ำเด้อ ได้นะมะม่วงน้อยหล่นบ่ เออ หมากม่วงแอปเปิ้ลพ่อเจ้าหล่นจนบางเบิดอันนี้เนาะ โอ้ หล่นบางเบิดเลยบาดเอ้ย มื้อนี้ก็หล่นอีกแล้วน่ะ กองพูนอยู่
มันลมเลย
กรอบคักๆ เลยเฮ้ย หมากม่วงอันนี้เฮ้ย พ่ออีนางปิดกินมื้อนะ พ่อนางวาสนาเพิ่นปิดมื้อนะ กรอบคักชับ บ่หลิ้นลงน้ำ ไปลูกไป
ไปบัดนี้
เอาบ่บักหอมไหมลูก เอาแล้วเด้อ พัดบัดนี้ จำสิพัด
ไป แน่นั่นก็มันเป็น อันบ่งห้ามมัน
อันนี้ แบบนี้แต่เก่ากันจนบักถิ่มนั่นกี้มันมีกกไงนะ
นั่นแหละ
ไปออกไปลูกไป น่ะ บ่เอาบ่ผักหอมนะ เอาไหม
ยาวไว้ถึง
ผักหอมบ่ได้ใส่หยังเลย เหลืองจะโลดอยู่ ดกให้แม่จ้อยแน่ลูก
ดกไปแล้วอะ
ดกเป็นบ่ผักนะ ดกให้แม่มาแน่
หอมเด้ จังเลย
ผักเลิศได้เถ่าเอาบ่
บ่ ได้จ้ะ
เห็นว่า
พอได้เลย กินเดียว
ปีกายนี่มะเขือเถ่าเอ้ย ปีนี้บ่มีปีนี้นะ หาก็ได้กกเดียว ปีกายนี่นั่นมะเขือแหล่นำนี่ กินเบิดปี โน่เน่
ว้า มันหล่นดีเนาะ นี่เนาะหมาก
หล่นแน่น่ะ หมากน้อยหมากใหญ่กองพูนอยู่
หล่นกองพูนอยู่
ไปลูกไป ไปหาถุงยางให้แม่มาไป ก่อนเอาข่าก็กำลังสิแตกนะ กำลังแตกไอ้เถาะ
กำลังขึ้น
หากระจ้งบ่ได้เอาขี้ถ่านมาโห้ยใช่ รูปรูอยู่น่ะ คักแท้นี่ เนาะ น่ะ กำลังขึ้นใหม่ รูปลุยอยู่ สับแกงกินนะมื้อเช้านี่ อันสับหนึ่งกินนะ หนึ่งจำเจียว ไปลูกไป
เหี่ยว อยากเหี่ยว
เจ้าอยากเหี่ยวบ่
ฮะ เหี่ยวบ่
บ่ได้เหี่ยว
เฮ็ดหยังล่ะ สิเหี่ยวดิ เจ้าสิเฮ็ดหยังล่ะ เหี่ยวบ่
บ่ได้เหี่ยว ไป จอย
ไป ออกมาเด้อ ออกมาเด้อ ฮ้อนเด้อ
ไป ไป เอาบ่ใบเตยมาต้มน้ำ ต้มน้ำแซ่บได้ หอมหอมได้
มา มา มา
ขนาดแม่มามึงย่างผู้เดียวก็ยังเกาะหันเกาะนี่ ปุ้ยออกมา
คอยมาเด้อ คอยมาเด้อ
ไป
จับ จับ ตก
หมากเต้าข่อยปิดมื้อเช้านี่
เออ ตุ๊กตาดิลูก
ซั่นน่ะแม่นเจ้าได้เมื่อ
เอ้ย จกตาดินี่ชูเอ้ย
หนึ่งจำแจว
อึบ นี่ นี่ นี่สวย เออ อย่าเลือกปุยนะ
อย่าไปให้แม่มาใส่ผักเลยลูกเด้อ <laughs> ได้ย้อนบ่นี่ อย่าเฮ็ดลูกหลาน ให้แม่มาใส่ผักพุ้น ใส่ผักเด้
อ สิใส่เอง
อย่าเฮ็ดลูกหลาน ให้แม่มาจับเจือ
ใจเด้อ ใจเด้อ
ได้ย้อนอยู่เด้ ได้ย้อนอยู่เด้
แก้มคนละนะ เมือปะเด้อบัดนี้เด้
อ ย่างเมือบ่ ไปพายังบ่เอารถมาอยู่
ย่างเมือทางนี้เด้อ
ปะแม่นี้ เพิ่นยังบ่ให้ตัวเมือ บ่ว่าดอก แม่มาเมือนึ่งข้าว แม่มาสิเมือแล้ว
เมือนึ่งข้าวเด้
สิเมือเฮือนแม่มาแล้ว บ่เมือแล้วเด้อ บ่เมือแล้วเด้อ
มาครบได้แล้วเลย
มานะแม่ แม่มาสิเมือแล้ว
เมือบ่ เมือแม่บ่
มื้อใหม่เอาจั่งเมือลูก มื้อใหม่จั่งเมือเล่นนำลาว แล่นกุ่นไปแล้วติ
เฮ็ดหยังนะ ว่าเมื่อยเมือบ่
อ้าว เราสิเมือได้
เออ อ่ะ นั่งจ้ะ เออ นั่ง นั่ง
ปัดให้อีก
เพิ่นให้นั่งแหน่
โอ้ เดียดเด้
ไปเด้อ ไปเดี๋ยวมา
แม่มาเราสิเมือแล้ว
ไป ไปดีเถอะเจ้าเด้อ เมือกันเด้อ บาย บายบาย
จำเจ้าบ่อยากอันย่างอันนั่นกับเฒ่าเอ้ย ย่างขึ้นไปบ่อนเฮือนป้าบัวข่อยนะ แล้วก็ย่างลัดไปเฮือนเฒ่าผ้านะ ก็ทะลุออกหั้น มันสิเหมาะกว่า กะกันย่างไปหน้า กันย่างลัดไปหั้น อ่ะ บ๊ายบายด้วยลูก จ๊ะเอ๋ รถถีบกะเอื้อยพาเอาไปหน้าแล้ว สาสิเมือส่งแม่มากะ บ่ไปลูก บ่ไป บ่ไป เมือเราบ่ เออ จั่งเมือนำแม่มานะ เมือเฮ็ดหยัง ดำเมือเฮือน ดำเมือนึ่งข้าวเลย ฮอดเวลานึ่งข้าวแล้วก็เมือแล้ว เมือเด้อ ไปเฮาก็เมือเฮือนเฮาไป เมือเฮือนเฮาไป อีได้
ต่อยนี่
เออ ยังเมือแม่จ้อยนะ เจ้าสิเมือหยังลูก เรามาดินนำเฮาแล้วบัดสิเมือว่าซะ โอ้ โอ้ย อย่าเฮ็ดแม่นี่เนาะนะ แม่เจ็บได้นี่ โอ้ คือเฮ็ดแนวนี้นะ บ่แพงแม่แหละ เพิ่นอยากเมือนำแม่มาว่าสิให้ เออ ไปไส นะ อ้ายดิน อ้ายกับเอื้อยดิน เฮากับเมือเฮือนเฮาแหละ เฮากับเมือเฮือนเฮา ไปยัง ยัง เช อีหล่ายัง อีหล่าปวดเยี่ยวว่า มาแม่แก้ส่งให้มา ไปซะเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ FC ทุกๆ ท่านเนาะ คือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแม่นเพียงส่ำนี้ก่อน ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี